ทุกคน วันนี้ก็มาสอนเอาถุงมือ Jester ใช่ไหมเออ นั่นแหละ Jester ตัวตลกนะ ก็มาแล้วก็มาสอนกันเลย เออขั้นตอนขั้นแรกนะทุกคนเนาะก็ ก็คือทุกคนจะต้องมีถุงมือวันนี้นะ เดี๋ยว ให้ดู อ่ะอันเนี้ยถุงมือ อันเนี้ยถุงมืออันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสอนทำแน่นอนนะ แต่อันนี้สอนทำมัน Jester ก่อนก็ ก็คือเราจะต้องมีถุงมืออันนี้อ่ะโอเคเนี่ย แล้วก็มาแบบ อัดอยู่ใช่ไหม หรือยังไม่หรือไม่ได้อัดโอเคอัดอยู่ ก็คือให้แบบ ให้เราก็คือให้คนอื่นอ่ะตีเราไปเรื่อยๆจนกว่าจะไป อยู่บนบล็อกของความตายตรงนั้น อ่ะเนี่ยแบบเนี้ยเออแบบนี้เลย ก็คือแบบ แบบนี้เลย ก็คือแบบแต่ละมันแต่สงสัยว่าแบบคนแบบสงแต่ถ้าคนแบบทำไม่ได้นะทำแบบ ตีแล้วไปอยู่บนบล็อกของความตายแล้วถ้าทำถ้าไม่ได้เหรียญตาก็คือแบบ เดี๋ยวก็คืออันนั้นอ่ะก็คือ เราอ่ะแบบมันจะต้องให้ได้ในรอบแรกนะมันก็คือต้องให้ได้ในรอบแรกกันแหละ หรือหมายความว่าพอเราเกิดมาเราต้องแบบตีเราต้องให้ได้เลย ไม่เราแบบต้องให้เพื่อนให้เพื่อนหรือใครกล้าตีนะเพราะว่ามันทำง่าย แต่บางทีมันอาจจะมีโอกาสสุ่มไปเกิดที่อื่นเยอะหน่อยก็คือมันมันเกิดตรงนั้นก็ค่อนข้างยากอยู่แหละแต่ว่าไม่ยากอะไร ก็คือแค่ก็คือแบบมันต้องแบบรอบแรกนะถ้ารอบแรกไม่ได้ก็คือต้อง reset ตัวแล้วก็ทำใหม่เลย ซึ่งเดี๋ยวก็มารี เดี๋ยวก็มาสอนเอา skill กันทุกคน อ่า <laughs> ดูวันนี้เอ๊ะช่างมันเถอะไปดีกว่าปุ้ย มาก็มา นะอ่ะ ก็คือความทำทำมัน มันทำดูง่ายๆแต่มันก็ไม่ง่ายคือแบบ มันก็คือแบบมันต้องสุ่มหลายทีอะเนาะแต่ถ้าใครโชคดี เหมือนผมก็จะแบบเหมือนเมื่อกี้อะที่แบบครั้งเดียวได้อะนั่นแหละ ความสามารถเราก็จะมีเดี๋ยวให้ไปดูเลยดีกว่า มา อืม เดี๋ยวกันนะมามา ก็คือความสามารถอย่างแรก ปาปาพาย ปาพายไปแบบหน้าจอแล้วมันก็จะขึ้นแบบ ก็จะขึ้นแบบเป็นพายอะไรนะ เซิร์ฟนี้มันไม่มีคนใช้ของมือนะให้ดูไม่ได้ ก็ขอโทษนะพอดีผมยังเป็นช่องมือใหม่อยู่เดี๋ยวว่าเถอะ แต่อันเนี้ยเราต้องถ้ากระโดดแบบมันจะเปลี่ยนโหมดนะ ไอ้นี้น่าจะโหมดพายใช่ไหมเอออันนี้โหมดการ์ดเป็น มาสอนก่อนว่าทำไมมันเปลี่ยนโหมดไม่ใช่กระโดดแบบทีเดียวแบบนี้ต้องกระโดดสองที มันถึงจะเปลี่ยนเป็นโหมดอันนี้โหมดพาย อ่ามันจะขึ้นแล้วก็โหมดการ์ดเนี่ย เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดู โหมดการ์ดมันจะมีเนี่ย ถ้าได้เป็นแบบถ้าได้แบบเป็นแบบนั้นนะมันจะมันจะคือการแช่แข็ง ถ้าได้เป็นการ์ดแบบเนี้ยมันจะคือการทำให้เดินช้า ก็แบบ อ่ะอันนี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่ามันมีกี่ใบนะจากที่ผมเมื่อกี้ดูอยู่มีสองใบแล้วก็ ไหนแล้ววะ อันนี้ การอันนี้เป็นหนึ่งลองลองมาก่อนคนนะ ทำโอ้ย ใครไม้ตีดิหนึ่งคน โมโหนิดหน่อยนะทุกคน แต่มันไม่ยอมมาอีก โอ้ ไม่เห็นแล้วนะ คือความมันคือ เรื่องนี้ให้เพื่อนมาด้วยดีกว่าแต่ว่าไม่เป็นไรนะ เดินไปโอเคนะ มันจะมีสามใบหรือเปล่าเอาที่ผมจำจากที่ผมนั้นนะเพราะว่า ไม่เคยออกเลยแต่อีกใบนึงไม่ใช่อีกใบนึง อ่าเออ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็อันนี้ไอ้ที่ขึ้นเมื่อกี้ก็คือการระเบิดนะ การระเบิดอันเนี้ยการระเบิดการระเบิด โอ้ อะไรอะเมื่อกี้อ๋อ หนึ่งนะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยละกัน ก็คืออันนี้อันนี้สามอันแล้ว ยังไงอืมอันนี้การ์ดสับเปลี่ยนก็คือหัวใจแบบนี้ก็คืออันที่สี่ การ์ดสับเปลี่ยนนะอันเนี้ย ก็จำได้นะที่จริงไม่ต้องจำก็ได้เอาไว้สุ่มเลยดีกว่า สุ่มมาดีกว่า มันดีกว่า สุ่มมันดีกว่าเพราะว่าบางทีเราไม่ต้องสนใจอะไรหรอก แต่ถ้าสุ่มก็ก็ต้องแนะนำความสามารถให้คนดูนะ เราต้องทำเพื่อคนดู <laughs> ห้านาทีพอผมบอกเลยกันอีกอันนึงก็คือเหมือนจะมีแค่ห้าอันนะก็คือแบบแต่อันนึงจะเป็นการ์ดทองทอง นะเป็นการ์ดทองทองอ่ะทุกคนแล้วก็แล้วถ้าแบบคุณโดนไปก็จะเต้นเต้นแล้วก็ตายนะ นั่นแหละก็แค่นี้แหละทุกนะ